เพื่อนๆที่เป็นสายลุยหน่อยนะ เข้าป่าแคมปิ้งหรือว่าใช้งานทางลูกรัง เข้าหน้างานหนักๆไร่สวนอะไรเงี้ย ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะ สวัสดีครับ วันนี้คิม Tiresbid กลับมาอีกครั้งนะครับ กับช่วง Tiresbid รีวิวยางวันนี้นะครับมาเอาใจเพื่อนๆนะครับ สายลุยสายออฟโรดยางตัวนี้เลยครับ Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง แน่นอนถ้าเพื่อนๆติดตาม Bridgestone อยู่แล้วเนี่ยหรือติดตามรีวิวเก่าๆของเราอยู่แล้วเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ ปัจจุบันก็พัฒนาขึ้นมาเป็นรุ่น เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใส่ใจกับเรื่องการลุยเพิ่มมากขึ้น อายุการใช้งานเพิ่มมากขึ้น แล้วก็รีดน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับยาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้เนี่ยไซส์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยน้อยมากนะในประเทศไทยมีอยู่สี่ไซส์ก็คือไซส์ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด แล้วก็ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ สี่ไซส์เท่านั้นนะครับสำหรับรถปิกอัพรถ พี พี วี ยกสูงนะครับหรือว่ารถพวก SUV อย่าง Fortuner Ford ที่ใส่ยางไซส์นี้นะครับกระบะตัวเตี้ยยางนิ้วยางอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่า Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้ยังไม่มีผลิตนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้ค่อนข้างย่อมเยาวมากๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวเก่า เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยก็ออกมาสักระยะหนึ่งนะ สามสี่ เดือน แต่ว่าคิมเนี่ยไม่ได้รีวิวใช้จริง เพราะว่าเราไม่ใช่สายลุยป่าไม่มีกระบะเข้าไปลุยป่านะ แต่ว่าวันนี้คิมจะมาพูดว่ายาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยเขาใส่นวัตกรรมอะไรมาบ้าง และยางตัวเนี้ยมันดียังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของลายดอกยางเป็นลายบล็อกแบบหกเหลี่ยม ซึ่งถ้าเพื่อนๆเปรียบเทียบดูระหว่างยาง เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กับยาง เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยหน้าตาลายดอกยางเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย ซึ่ง เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้ที่เป็นบล็อกหกเหลี่ยมมันช่วยทำให้เรื่องของการเกาะถนนดีขึ้น และช่วยในเรื่องของการตะกุยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับ เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนที่สองนะครับแบรนด์ยางทุกแบรนด์หรือว่าทุกรุ่นเนี่ยถ้าเขาจะเปลี่ยนรุ่นหรืออัปเกรดรุ่นเนี่ยเรื่องเนื้อยางเนี่ยเป็นส่วนที่เขาต้องทำอยู่แล้วสำหรับยาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ใส่ silica compound เพิ่มขึ้นมาครับเขาตั้งใจอยากให้ Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้เนี่ยสามารถรีดน้ำได้ดีขึ้นครับด้วย silica compound ตัวนี้มันสามารถที่จะสะบัดน้ำมันจะทำให้เวลาเราขับถนนเปียกดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น และถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆนะคือร่องดอกยางใหญ่มากร่องระบายน้ำตัวนี้ใหญ่มากขับผ่านน้ำนะผมว่าเรื่องการเกาะถนนบนถนนเปียกทำได้ดีอยู่แล้ว นอกจากเรื่องของ silica compound ที่มันสะบัดน้ำแล้ว silica compound เนี่ยมันมีหน้าที่ในการทำให้ยางมันคืนตัวเร็ว มันจะทำให้การเกาะถนนเนี่ยมันทำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น สมมติว่าสัมผัสกับพื้นถนนขรุขระเป็นแบบ base A แล้วเสร็จปุ๊บพอหมุนมาอีกรอบเป็น base B กลายเป็นว่าพื้นผิวมันก็เรียบอยู่ ความแนบสนิทของหน้าสัมผัสยางถนนกับพื้นถนนเนี่ยมันแนบสนิทเพิ่มมากยิ่งขึ้น silica compound ตัวนี้ก็ทำให้ยิ่งเกาะถนนเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับส่วนเทคโนโลยีที่สามนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงมากๆนะครับสำหรับยาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Footprint นี่คือเหมือนกับหน้าสัมผัสของ Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ Dueler A T ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยทำหน้าสัมผัสได้กว้างขึ้นและมันแนบสนิทมีพื้นที่ผิวสัมผัสเยอะมากยิ่งขึ้นครับส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่ทำให้ยางสึกช้าสึกช้าขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อน เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ว่าทนแล้วสมมติว่าเพื่อนๆวิ่งใช้ไปมาสัก แปดหมื่น เพื่อนๆบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเท่ากับแสนกว่านะแปลว่ายาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้โคตรของโคตรทนแน่ๆการที่หน้าสัมผัสเนี่ยมันทำได้เต็มที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นมันเหมือนกับการแบ่งเบาภาระในหลายๆส่วนครับกระจายน้ำหนักทำให้ไม่ได้โดนกดทับในที่ที่เดียวการสึกเลยเนี่ยมันก็เลยจะช้าลงครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับเวลาเราซื้อยางนะครับถ้ามี footprint ใหญ่ขึ้นมีการออกแบบเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าสัมผัสยางที่เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามมันจะทำให้การสึกมันช้าลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สี่เนี่ยเป็นแบบเพิ่มเติมนะก็คือยาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตัวนี้มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นอีก step หนึ่งแต่ว่ายังไม่มีขายในบ้านเรานะเขาทำเป็นยาง run flat แล้วก็ใส่กับรถ Lamborghini โคตรเฟี้ยวมันจะมียาง เอ ที รุ่นไหนที่ใส่กับ Lamborghini ได้ Bridgestone ผมว่าเป็นเจ้าแรกที่เขาทำแบบนี้เลยนะในสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยมีเยอะอยู่ที่แบบว่าเป็นต้นแบบออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะลองไปหาดูได้ เป็นภาพรวมนะครับของเทคโนโลยีนะครับจริงๆก็จะมีสามข้อก็คือเรื่องของบล็อกลายดอกยางรูปแบบใหม่ที่ทำให้มันตะกุยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างที่สอง silica compound นะครับที่ทำให้สะบัดน้ำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการเกาะถนนบนถนนเปียกทำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนที่สามก็คือเรื่องของการสึกกับการที่มี footprint เยอะเพิ่มมากขึ้นมีการกระจายของแรงกดทับที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็เป็นสามส่วนหลักๆนะครับของ Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง รุ่นนี้ที่พัฒนามาจาก เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของ อี ยู Label นะครับของยาง Bridgestone Dueler A T ศูนย์ศูนย์สอง ถ้าเราอยากได้ยางที่มันแบบลุยๆจริงๆอ่ะเรื่องสติกเกอร์พวกนี้มันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของมันอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดน้ำมันอ่ะคุณอยากได้ยางลุยๆแต่แบบประหยัดน้ำมันมันคงไม่ใช่นะอย่างที่สองจะแบบเบรกบนถนนเปียกเราไม่ได้ใช้ความเร็วอ่ะเราเน้นลุยป่าเน้นลุยเขาเข้าป่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะส่วนสุดท้ายเรื่องเสียงเนี่ยโอ้โหดอกยาง เอ ที เราจะให้มันเสียงเงียบมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับได้อยู่ที่เกรด E นะครับก็ถือว่า ทั่วๆไปนะไม่ได้แบบโดดเด่นอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าการที่ดอกยางมันสูงอ่ะมันทำให้การออกตัวมันต้องใช้พลังงานเยอะมันก็ทำให้มันกินน้ำมันอยู่แล้วนะอยู่ในเกรด E ก็ถือว่ารับได้นะมองว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหเลวร้ายมากมายส่วนที่สองต่อมาก็คือเบรกบนถนนเปียกนะครับแต่ว่าอันนี้มันพูดถึงบนถนนหลวงเท่านั้นจะอยู่ที่เกรด C ก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่ได้แย่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เขาใส่ silica compound ผมว่าก็มีส่วนช่วยที่ทำให้การเกาะถนนหรือว่าเบรกบนถนนเปียกเนี่ยมันยังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ร่องระบายรีดน้ำที่มันใหญ่เนี่ยมันสามารถระบายน้ำได้ดีทำให้เบรกบนถนนเปียกได้ดีเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องเสียงเต็ม max ครับสองขีดเจ็ดสิบสองเดซิเบล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นยาง Bridgestone เอ ที ศูนย์ สอง ที่ไม่ได้เน้นความ luxury ความนุ่มสบายนะแต่เป็นเน้นความลุยเท่ๆนะแข็งแรงทนทานนะครับอ๋อและที่สำคัญนะ Bridgestone Dueler เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สอง รุ่นนี้เนี่ยตัวหนังสือสีขาวสำหรับเพื่อนๆแต่งรถกระบะลุยๆนะเราอยากให้เห็นลายชัดๆสวยๆนะอันนี้ก็สวยเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าเป็นรุ่น เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สอง นะไม่ใช่นะมันเป็น Bridgestone All Terrain ผมว่ามันก็ดีอีกแบบนึงอ่ะมันไม่ได้แบบว่า เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สอง ไม่มีใครอยากรู้รุ่นอ่ะแต่คนอยากรู้ว่ายางผมเนี่ยเป็นยาง All Terrain นะ ภาพรวมนะครับสำหรับ Tiresbid รีวิวคิมก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เป็นสายลุยหน่อยนะเข้าป่าแคมปิ้งหรือว่าใช้งานทางลูกรังเข้าหน้างานหนักๆไร่สวนอะไรเงี้ยผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่าด้วยสมรรถนะของมันเนี่ยในเรื่องของการตะกุยที่ดีอายุการใช้งานที่ทนมันคุ้มอ่ะสำหรับโดยเฉพาะยิ่งแบบเพื่อนๆที่ขับสี่คูณสี่อ่ะที่ต้องการความทนของยางอยู่แล้วอ่ะตัวนี้คือทนจริงๆดูแล้วมันคุ้มค่ามากที่สุดและอีกอย่างเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนพวกแบบ บี เอฟ Goodrich อะไรเงี้ยแต่ Bridgestone Dueler เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สอง รุ่นนี้เป็นราคาที่แบบจับต้องได้เหมือนยาง เอ ที ทั่วๆไปยาง เอช ที ทั่วๆไปเลยถ้าเพื่อนอยากได้ลุยๆตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนราคาสมเหตุสมผลมากๆยาง Bridgestone Dueler เอ ที ศูนย์ ศูนย์ สอง รุ่นนี้เนี่ยได้อยู่ห้าดาวเลยเราไม่ต้องพูดถึงนะว่าเฮ้ยมันประหยัดน้ำมันมันเงียบอะไรเงี้ยเราไม่นับอยู่แล้วเพราะว่ารุ่นนี้มันเน้นลุยนะตอบโจทย์เพื่อนๆมากแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามชม Tiresbid รีวิวยาง ตอนนี้เนี่ยก็โอ้โห ร้อยกว่าคลิปแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆนะครับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Tiresbid ของเรานะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการผลิตรีวิวยาง test ยางในรุ่นต่อๆไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับสำหรับ Super Thanks เพื่อนก็สามารถกด thank you มาให้ทางเราได้นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่เยอะขึ้นนะครับผมจะได้รีวิวยางรุ่นใหม่ๆได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ไป test ยางจริงๆผมนี่อยากเอาไป test ต่างจังหวัดนะอยากเอาตัวนี้ไปลุยป่านะแต่ไม่มีกระบะลุยเหมือนกันยังไงฝากติดตามรีวิวหน้าด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ